เดี๋ยวดูศอกนะครับ นี่ครับฟันโป๊ะเข้าไปเนี่ยอันนี้เป็นนับที่2นะครับ
เข้ากกหูนะครับลูกนี้นี่ครับเรียกว่าหูดับนะครับอย่างนี้ครับ เหมือนเอาบ้องเอามือตบบ้องหูนะครับแรงๆแบบนั้นแหละครับดูครับ โอ้โหไม่หล่นจะอยู่ได้ยังไงครับแบบนี้ โอ้หนักจริงๆครับดูครับ นี่ครับออกมานี่สู้ในครับเปลี่ยนแผนครับทางด้านของเอรอนจะอาศัยความใหญ่ครับ แต่กล้าศึกนี่ไม่เล่นด้วยครับมีจิ้มลำตัวมีวางแข้งมีตัดชายโครงอย่างนี้แหละครับ จับตาดูเด็กคนนี้ครับกล้าศึกเวนัมมวยไทย ถือว่า เส้นทางยังอีกยาวไกลครับรูปร่างดีครับวัย18 ปี170 เซนติเมตร นี่ครับขวากระแทกเข้าไป เต็มกำปั้นเลยนะครับ แม่ไปเสริมกล้ามเนื้อไปเสริมประสบการณ์อีกหน่อยก็ถือว่า น่าสนใจครับเอรอน นักมวยจาก USA
ให้ผู้ชนะของเราจากมุม แดง Thailand. All three judges scored the win.
ครับดูครับ ดูให้จะได้นี่ครับวางแข้งเจอหมัดแบบนี้ครับ ตบซ้ายยิงขวาเข้าไปครับ ต้นน้ำนี่โดนครับมาริยาแต่ว่าปลายน้ำเอาคืนครับโดยเฉพาะลูกศอก ถือว่าเป็นทีเด็ดของมาริยาชอธนาพรเลยนะครับนักสู้จากจังหวัดพิจิตรโอ้ยลูกนี้นะครับ ศอกพุ่งเข้าไปครับ โอ้โหเบ้าตาซ้ายมีลักยิ้มเลยครับ สุดยอดครับมวยหญิงวันนี้คู่เดียวนะครับ แต่ว่าเป็นคู่ที่ทรงคุณค่าครับในเรื่องการใช้อาวุธแม่ไม้มวยไทย
For our winner from the blue corner.
นี่ครับโอ้โหหมัดงัดก่อนนะครับไม่โดนนะครับบาบาฮากี้แต่ว่าโดนขวาตบเข้าไปครับเต็มปลายคางยังยืนอยู่ได้ครับ ช่วงนี้ลุยแหลกเลยครับสำหรับหนุ่มพังงาและนี่ครับทีเด็ดครับ
โอ้โหดูครับไปเลยครับ โอ้โหเต็มเต็มครับมุมกล้องรับพอดีงัดลูกนี้ก่อนนะครับงัดขวาตบขวาตบซ้ายครับปักศอกแล้วได้จังหวะซ้ายหน้าครับดีด ปังเข้าไปครับโอ้โหสองแรงบวกครับ ทั้งแข้งทั้งหมัดตัวเองเข้ากระโดง หัวใจอยู่ในความทรงจำจริงครับดูเขาต่อยกันครับนี่ไม่ได้โกรธกันครับ กีฬาแนวตั้งที่ร้ายกาจที่สุดในโลกครับที่ชาวต่างชาติเขาศรัทธาครับ นี่คือจิตวิญญาณของนักสู้ขนานแท้ครับ โอ้โหดูครับไม่มียอมกันเลยครับ คุณต่อยผมศอกคุณศอกผมต่อยครับ สองแผลนะครับฟาบิโอ
นี่ครับฟันจักเข้าไปครับได้เรื่องเลยครับศอกของแสนศึกครับ นี่ครับหมัดขวาไปฟันสวนมาเลยครับ หันกลับมานี่โอ้โหเลือดยิ้มออกมาเลยครับบริเวณหน้าผากของฟาบิโอคาเนโรครับ
ดูด้านล่างครับเวหาดผู้ครองฟ้าครับเทรนเนอร์ของทีมภูเก็ตไฟท์คลับ กระโดดตัวโยนครับลุ้นลูกทีมครับ
For our winner from the blue corner, Brazil, Fabio Carneiro.
ดูแต่ละดอกครับนี่ปลายเท้าครับโอ้โหปลายเท้าแต่ว่าโดนลิ้นปี่ครับโอ้โหก่อนหน้านั้นครับแม่เอลแอนชายโครงบานไปแล้วครับ ลิ้นปี่พอดีครับไม่ครับโอ้โห ปักเข้าไปมันแม่ผะอืดผะอมแล้วครับ ขึ้นสิ จะอาเจียนนะครับพูดง่ายๆครับก้มหน้าลงไปเป่าปากเลยครับ ไม่ไหวครับดูครับค่อยๆมาครับปักเข้าไปครับ จังหวะไม่ทันได้เกรงแล้วครับดูครับโอ้ยมันตีดขึ้นหน้าอกขึ้น โอ้โห
เอาแสนสิริล้มลงไปครับ โอ้โหสู้จริงๆครับวันนี้แสนสิริ นี่ไปขาครับยังเอาไม่อยู่ครับเดินเข้าหาต่อครับ
เอาครับขอหายใจสัก 2-3 ไฟครับ รอทำร่างกายอีกสักหน่อยครับ โอ้โหยอมหัวใจจริงๆครับแฝดอโยธยา พงศิริแสนสิริโดนไปจนจุกเหมือนกันครับโมฮัมหมัด แม่
For the winner from the blue corner.